ตอนนี้เราอยู่ที่ kamazawa ค่ะ ทริปนี้ฝ้ายมาเที่ยวในเส้นทาง shoryudo ภูมิภาคจูบุในตอนกลางของญี่ปุ่น เส้นทางนี้เราสามารถเดินทางด้วยโนฮิบัสได้ และสนามบินที่ใกล้สุดที่มีเที่ยวบินตรงมาจากไทยคือจูบุเซ็นทรัลใกล้กับเมือง nagoya เลยค่ะ คืนแรกฝ้ายพักที่ kamazawa สกาย แนะนำเลยอยู่ในทำเลดีมาก ห่างจากสถานี kamazawa ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเราก็เดินมาเองโลด ใกล้ๆมีตลาดปลาโอมิโจ ปราสาท kamazawa สวนเคนโรคุเอง ห้าง ร้านกาแฟ ซูเปอร์มาร์เก็ต drugstore ต่างๆ วิวดีมาก อาหารเช้าก็ถือว่าโอเคเลย มีให้ทำข้าวหน้าซีฟู้ดเองด้วยนะ และนี่ก็คือห้องของเราค่ะ
I know your body, I know your heart. Your eyes told me from the start, but then you fall back. Giving me.
ที่ kamazawa อาหารทะเลเขาสดอร่อย และขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีโอเด้งอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นด้วย ถ้าชอบโอเด้งมาที่นี่จะฟินมาก
Ooh. What do you think? Mm, good? Good.
ตอนนี้อยู่ที่สวนเคนโรคุเองนะคะ หิมะกำลังตกปล่อยๆ ที่ kamazawa เนี่ยอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก เมื่อกี้หิมะยังไม่ตก ตอนนี้ตกแล้ว
สวนสไตล์ดั้งเดิม เคนโรคุเอง เป็นหนึ่งในสามสวนที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น อยากจะมาเห็นในหลาย ๆ ฤดูเลยอะโดยเฉพาะช่วงซากุระจะต้องอลังมากแน่ และที่นี่เขาก็มีจัด light up ด้วยนะ
ตรงนี้นะคะมีดอกบ๊วยเป็นสวนที่ขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกัน เขาจะบานก่อนช่วงซากุระมาถ่ายรูปได้สวยมาก
และนี่คือร้านที่ฝ้ายอยากแนะนำมาก Le Musée de H Kanazawa สาขานี้ตั้งอยู่ใน Ichikawa Prefectural Museum of Art ร้านขนมหวานจากฝีมือของปาติเซเย่ชาวญี่ปุ่น อาจารย์ซูจิกุจิฮิโรโนบุ ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในวงการช็อกโกแลต และที่นี่คือสาขาบ้านเกิดของเชฟ วัตถุดิบที่ใช้ทำยังเป็นผลผลิตที่หาได้จากจังหวัดอิชิคาวะด้วยนะคะ เชฟตั้งใจที่จะพัฒนาสูตรเค้กรสชาติเลิศแบบน้ำตาลต่ำ หลายอย่างไม่ได้ใส่น้ำตาล ฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานหรือ diet อยู่ก็กินได้ แล้วราคาไม่ได้แพงเลยอะสำหรับเค้กคุณภาพ world class ชิ้นละประมาณ ห้าร้อย เยนเท่านั้น ชูครีมของที่นี่ก็ขายดีมาก วันนี้ฝ้ายมาลองช็อกโกแลตมูส lemongrass mousse ชิ้นนี้เป็นมูสช็อกโกแลตแบบไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็เค้กมองบลัง ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภูเขาชื่อดังของ kamazawa ก็คือฮักซังนั่นเอง เป็น sweet potato cream แล้วก็ราสเบอรี่แล้วมาเลือก match กับชาที่ต้องการได้เลย แต่ละชิ้นมีความอร่อยแบบนุ่มนวลมากๆ
ชูครีมของที่นี่ข้างนอกกรอบแบบ กรอบไปเลยอ่ะ
และที่ happy สุดๆ คือไม่คิดว่าจะได้เค้กวันเกิดของปีนี้เป็นเค้กจาก Le Musée de H ด้วยอ่ะ ดีใจมาก พูดถึงของอร่อยใน kamazawa แล้วเนี่ย ต้องมาต่อที่ตลาดสดโอมิโจค่ะ เป็นตลาดเก่าแก่ที่รวมของกินไว้เยอะแยะ ทั้งอาหารทะเล อาหารสด อาหารแห้ง ผักผลไม้ต่างๆ
ที่เป็นโซนที่ติดทะเลใช่ปะอาหารทะเลอ่ะก็จะเยอะแล้วก็จะสดมากซื้อแล้วเข้าไปนั่งกินในร้านได้เลยอยู่นี่ก็มีร้านโอเด้งค่ะ เห็นปะเป็นแบบยืนกิน จะไปชิราคาวาโกะกันนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีหิมะ แต่ว่าดูจากกล้องไลฟ์ของที่นั่นแล้วอ่ะ หิมะกำลังตกแล้วก็เยอะมาก เราก็เลยจะไปเที่ยวชิราคาวาโกะกันฝ้ายก็มาอยู่ตรงอ่า kamazawa station นะคะ
รถบัสจาก kamazawa ไปชิราคาวาโกะควรมาจองล่วงหน้าไว้อย่างน้อยหนึ่งวันค่ะ เพราะเดี๋ยวคนเต็ม หรือถ้ามี shoryudo Pass ก็มาขึ้นตั๋วไว้ก่อนได้เลย
สวยมาก ตอนนี้หมอกเริ่มจางแล้วนะคะ ก็จะเห็นทุกอย่างชัดขึ้น คือมันก็หนาว มันก็ทรมานแหละหิมะ แต่มันสวย วันก่อนเนี่ย ชิราคาวาโกะหิมะแทบจะหายไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้หิมะน้อยใช่ไหม ปากขยับไม่ได้ขอโทษที
ถ้าอยากจะหาคาเฟ่อุ่นๆนั่ง ฝ้ายแนะนำที่นี่ค่ะ โอจูโดะหลังนี้เลย กาแฟฝีมือคุณลุงอร่อยนะ แต่ถ้าไม่ดื่มกาแฟต้องลองยูสุร้อน หอมสุดๆ ที่เด็ดอีกอย่างคือเซนไซค่ะ เป็นโมจิกินกับถั่วแดงต้ม มันดีมาก เนี่ย ถ้าได้กลับไปชิราคาวาโกะอีกก็จะไปกินอีก ชอบหลาย นั่งบัสจากชิราคาวาโกะมาที่ takayama หิมะกำลังตกปรอยๆเลยค่ะ เราก็อยากจะหาอะไรทำนิดหน่อยก่อนมื้อเย็น เลยแวะมาที่ฮันคิวโดโจ อ่า ก็ถ้าจะไปร้านอาหารเลย มันก็จะดูกินไม่พักไปนิด มาหาอะไรทำหนุกๆขั้นหน่อยละกัน ยิงธนู ที่ฮันคิวเราสามารถมายิงธนูได้ในราคาไม่แพง ตาละ สี่ร้อย เยนเท่านั้น เป็นการฝึกสมาธิได้ดีเลย ถ้ามาหลายคนก็ลอง battle กันดู
Good morning ไปเดินตลาดเช้ากันค่ะ ที่จริงก็กินข้าวเช้าที่โรงแรมมาแล้ว แต่ว่าจะไปหาของกินอีกนะคะ อยากรู้ว่าตลาดเช้าใน takayama จะมีอะไรน่ากินบ้าง
มิยากาวะอาซาอิจิ ตลาดเก่าแก่ริมแม่น้ำมิยากาวะ ที่เปิด แปดโมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น
จะมีลุงลุงป้าป้ามาขายพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรหรือว่าผลิตภัณฑ์ handmade ดี ไอ วาย ของตัวเอง คือเขาอ่ะไม่ได้ทำที่นี่มาเพื่อแบบเน้นการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะคะ จะเหมือนกับว่าขายให้กับชาวเมืองที่นี่ แต่เหมือนกับว่าที่เนี่ยมันก็ดูเป็นจุดที่น่ารักน่าช็อปดี ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวก็ชอบมาเดินแถวนี้กัน
อันนี้น่ารักมาก snow pudding น่าจะมีเฉพาะช่วง winter นะคะ ด้านบนเป็นเลมอนเนดส่วนข้างล่างเป็นคัสตาร์ด และนี่ก็คือ soft cream ที่ผสมระหว่างพุดดิ้งกับโซดาค่ะ
มันแข็งนะเว้ย
โอ้แข็ง
เพราะว่ามันหน้าหนาว
อืม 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 รสชาติคล้ายหวานเย็น
อีกอย่างหนึ่งละกันมันดูน่ารักมาก เป็นเหมือนขนมปังไข่ขาว รสชาติจะออกหวานๆหน่อย พอออกมาข้างนอกก็จะเจอ takayama พุดดิ้งร้านใหญ่ ที่นี่เขาจะมีให้เลือกหลากหลายมากกว่าในตลาดนะคะ
ออกจากตลาดมานะคะเลี้ยวซ้ายก็จะมีโซนให้เดินเล่นอีกเป็น Little Kyoto ค่ะ ขนมตรงนี้นะคะเราก็จะเดินซื้อนู่นซื้อนี่กินได้ แล้วก็จุดเด่นคือจะมีพวกเนื้อฮิดะ แล้วก็พวกของคาวต่างๆที่อร่อยนะคะ
และนี่ก็คือซูชิเนื้อฮิดะที่คนต่อคิวกันเยอะมาก เป็นเนื้อชั้นดีของที่นี่ ถ้ามาแล้วต้องลองสักเมนูให้ได้นะคะ มิทาราชิดังโกะก็เป็นของขึ้นชื่อของ takayama เหมือนกัน จุดเด่นคือซอสที่ไม่หวาน โดยเขาจะจุ่มโชยุแล้วก็เอาไปย่างนั่นเองค่ะ
จะมาขึ้นโนฮิบัสนะคะ
เราจะเดินทางจาก takayama ไป shin-hotoka ด้วยรถบัสเที่ยวเดียวถึงเลย จะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ มาซื้อตั๋วที่นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องจองล่วงหน้าค่ะ เป้าหมายของวันนี้ก็คือไปขึ้น shin-hotoka โรปเวย์เป็นกอนโดล่าสองชั้นที่เดียวในญี่ปุ่น บนนั้นเราจะได้เห็นวิวโซนโอคุฮิดะและเทือกเขาเจแปนแอลป์แบบเต็มๆ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที เราก็มาถึงที่สถานี shin-hotoka และเร็วๆนี้เขาจะเปลี่ยนกระเช้าใหม่ให้ modern ขึ้น กระจกกว้างขึ้น ถ่ายรูปได้สวยกว่าเดิมด้วยนะ
Eyes, and you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Uh, uh, I'll be your light. Ooh, be your light. Ooh, I'll be your light. Ooh, if it gets too dark. Uh,
หนาวแต่ว่ารู้สึกว่ามันสบายมากๆนี่กาแฟ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางการเดินป่านะคะ ที่เขาถางทางไว้ให้แล้วเดินง่ายมาก แล้วก็หิมะรอบๆอ่ะจับได้แล้วมันนุ่มมากเหมือนบิงซูเลย
It's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh.
กลับลงมาที่จุด stop แรก ตรงนี้มีออนเซ็นกลางแจ้งด้วยนะคะ แล้วก็อาชิยุเดินมาเหนื่อยๆได้จุ่มตรงนี้นิดนึง มันสบายมากๆ ในสถานีมีร้านที่ทำอาหารจากหมูและเนื้อฮิดะด้วย เลือกไม่ยากเลยค่ะ เพราะฝ้ายกำลังอยากกินข้าวหน้าเนื้อฮิดะ I love สุดๆแล้วก็มีร้านขนมปังที่เขาอบกันสดๆที่นี่เลย มีหลายอย่างให้เลือก ขอบอกว่าครัวซองอร่อยมาก นั่งโรปเวย์กลับมาข้างล่างสุดก็มีร้านของฝาก พวกตุ๊กตาซารุโบโบ คิทแคทลายพิเศษ และอื่นๆอีกเยอะแยะเลยโรงแรมที่เราพักคือ โฮเทลโฮตากะ อยู่ติดสถานีเลยค่ะ ถ้าเที่ยวแบบไปกลับก็มารอรถบัสตรงนี้ หรืออยากอยู่พักผ่อนต่ออีกหน่อย ที่นี่ก็เป็นโรงแรมที่ใกล้มากๆมีทั้งห้องแบบญี่ปุ่นและตะวันตก ที่ฝ้ายพักคืนนี้เป็นแบบตะวันตกนะคะ มองจากหน้าต่างก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย ฝ้ายจะพามาดูออนเซ็นของเขากันค่ะโอคุฮิดะออนเซ็นเนี่ยถือเป็นแหล่งน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ และมีออนเซ็นกลางแจ้งอยู่หลายที่ของโฮเทลโฮตากะเป็นที่เดียวที่มีออนเซ็นให้เลือกสองแบบ และมีคุณสมบัติของน้ำต่างกัน หลังจากแช่แล้วยังไม่ได้ทาครีมบำรุงอะไร เราก็รู้สึกว่าผิวนุ่มลื่นขึ้นมากเลยนะ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ จุดเด่นอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ ก็คือเขามียูกาตะให้เลือกหลายลาย ปกติเราจะไปเจอแค่แบบอย่างมากก็ลายสองลาย แล้วก็จะซ้ำๆกันใช่ปะอันนี้มีเยอะมาก อันนี้เป็นลายที่ฝ้ายเล็งไว้ตั้งแต่เพิ่งมาถึงโรงแรม เห็นเขาแขวนโชว์ไว้ ก็เลยเลือกเป็นลายนี้
มื้อเย็นเป็นอาหารญี่ปุ่นที่เชฟบรรจงทำขึ้น โดยใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น เริ่มจากเนื้อวัวฮิดะของโปรดของเรา ไปจนถึงปลาหรือผักต่างๆ ที่นำมาพลิกแพลงเป็นเมนูอร่อยในแต่ละฤดูกาล อย่างตอนนี้เป็นหน้าหนาว เขาก็มีสาเกที่เป็น Winter Limited แบบผลิตด้วยกรรมวิธีที่มีเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น ที่โอคุฮิดะมีอุทยานหมีด้วยนะคะ ขึ้นโนคิบัสมาลงที่ป้ายคุมะโบคุโจมาเอะเดินอีกนิดหน่อยก็ถึงเลย
นะคะ ตู้กดอาหารหมีกดเพิ่มได้กล่องละหนึ่งร้อยเยน
เป็นเหมือนสวนสัตว์หมี ไม่ใช่สิ สวนหมีเลยเขาเรียกว่ายังไงนะ Bears Park ละกัน เราก็มาให้อาหารน้องๆหมีญี่ปุ่นเขาได้ มีบริการให้ถ่ายรูปกับหมีน้อยด้วย และของฝากที่นี่คือน่ารักสุดๆ น่ารักเกินคาดมาก
ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะคะ ชื่อว่า เอลไฮโดฮิรายุ
เป็นสถานีของโซน hirayu onsen มาแวะหาอะไรอร่อยๆกินก่อนที่จะเดินทางกันต่อ หรือช่วงหน้าร้อนก็จะมีบัสไปคามิโคจิด้วยนะคะ โซนของฝากที่นี่ก็จัดเต็มใช้ได้เลย เยอะมาก ไหนๆก็แวะแล้ว นี่คือสิ่งที่จะพลาดไม่ได้ค่ะซาลาเปาเนื้อฮิดะอันแสนจะหอมหวนอบอวน ใช่ค่ะฝ้ายจะกินเนื้อฮิดะทุกครั้งที่มีโอกาส เป็นการแวะพักที่คุ้มค่าจริงๆ ด้านหน้ามีอาชิยุด้วยนะคะ เป็นน้ำที่เพิ่งสูบจากออนเซ็นมาใหม่ๆเลย เอากาแฟขนมไอติมมานั่งกินเพลินๆไปด้วยก็ได้ กลับมาโนฮิบัสเซ็นเตอร์ที่ takayama เราจะไป nagoya กันต่อค่ะ ใช้เวลาเดินทางโดยรถบัสประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบนาที คืนนี้ฝ้ายพักที่เมเทสึแกรนด์โฮเทลอยู่ตรงสถานีเลยค่ะ เป็นอะไรที่สะดวกสุดละ มีห้างร้านค้าต่างๆ มาซื้อตั๋วไปสนามบิน หรือเดินทางได้ง่ายมากๆ วันนี้ยังพอมีเวลา เราจะไปที่ซาคาเอะขึ้น subway แค่ สอง สถานีเท่านั้น ที่นี่เป็นย่านดังใน nagoya เหมือนศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้งของกินต่างๆ และตรง Oasis ยี่สิบเอ็ด เป็นจุดชมวิวเมือง nagoya ที่บรรยากาศดีสุดๆ Plan วันนี้คือไปอินุยามะ เมืองน่ารักน่าเที่ยวใกล้ๆ nagoya ขึ้นรถไฟสายเมเทสึไปแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ก็ถึงที่อินุยามะ station จังหวัดไอจิแล้วค่ะ
ลายนี้สวยมาก <laughs> คาวาอี้จะมาเปลี่ยนกัน
ก่อนจะไปเดินเที่ยวย่านเก่าแก่ของอินุยามะ เราก็มาเปลี่ยนชุดเป็นกิโมโนซะหน่อย เพื่อความเข้าธีมนิดหนึ่งฝ้ายมาที่ร้านอินุยามะบิโยรินะคะ กิโมโนของเขา colorful มากๆ เราสามารถจองมาก่อนทางเว็บไซต์ได้เลย ความเก๋ของร้านนี้คือ ข้างล่างนอกจากจะขายของฝากน่ารักน่ารักแล้วยังเป็นคาเฟ่ด้วยนะ มีสัญลักษณ์รูปหัวใจอยู่เต็มไปหมด ทั้งเครื่องดื่มไอศครีมขนมหวาน จะกินอยู่ที่นี่หรือว่า take away ก็ได้ อยากให้ลองอันนี้ มัทฉะทีรามิสุที่นุ่มนวลละมุนละไมแบบละลายไปเลยอะ ศาลเจ้าประจำเมืองนี้ก็เต็มไปด้วยรูปหัวใจอีกเหมือนกัน เพราะเป็นที่ที่คนนิยมมาขอพรเรื่องความรักกันค่ะ ใกล้ๆคือปราสาทอินุยามะ เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ ที่อินุยามะโจกามาจิก็มีบ้านเรือนร้านค้าสไตล์ญี่ปุ่นโบราณอยู่เต็มไปหมด เรามาลองซูชิที่ร้านโกโต เขาเน้นทำซูชิให้เป็นก้อนกลมๆขนาดพอดีคำ เป็นครั้งแรกเลยที่ฝ้ายได้เห็นทรงแบบนี้ เชฟบอกว่าเหล่าไมโกะก็จะกินซูชิแบบนี้แหละ เป็นคำกลมๆเล็กๆ จะได้ไม่เปิดปากกว้างไป เดี๋ยวไม่สวย แล้วดูข้าพเจ้า
ซูชิ สิบสอง ชิ้น แล้วเราก็จะไปกินดังโงะต่อค่ะ ในนี้จะมีดังโงะร้านดังนะคะ ชื่อว่าร้านคูรายะ
ร้านนี้เขาทำดังโงะแต่ละอันออกมาได้น่ารักมากๆ
พอร้านเปิดคนก็จะเดินกันแบบว่าเยอะมาก แล้วก็มีร้านน่ารักน่ารัก มีพวกคาเฟ่อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ของกินก็ดูน่าอร่อย มีพวกแบบซูชิโนฮิดะด้วย เราก็จะมากินพาเฟ่นะคะ เป็นไอศครีมจะมีแบบโคนด้วย แล้วก็เป็นแบบพาเฟ่ด้วย แล้วสตรอเบอรี่เขาก็จะทำเป็นรูปหัวใจ เป็นเหมือนกับโลโก้หรือสัญลักษณ์ของร้านย่านนี้เลย
เราเลือกสตรอเบอรี่พาเฟ่ที่อัดแน่นมาด้วย soft cream สดและสตรอเบอรี่ฉ่ำๆแบบสมใจอยาก เป็นการปิดท้ายมื้อนี้ได้สดชื่นสะใจมาก
ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่นากาชิมะสปาแลนด์นะคะ ที่นี่เขาจะมีประดับไฟ Illumination แต่ละวันเขาก็จะมีเวลาที่จะเริ่มเปิดไฟนะคะ วันนี้จะเป็นห้าโมงห้าสิบน่าจะมืดพอดี แล้วก็จะเปิดไฟทั้งหมดพร้อมกันแบบพรึบเดี๋ยวเราจะมารอดูช่วงนั้นกันนะคะ
ที่นี่เดินทางมาได้สะดวกมาก จากสถานี nagoya ขึ้นรถบัสที่เมเทสึบัสเซ็นเตอร์มาลงที่ป้ายนาบานะโนซาโตะได้เลยค่ะ พอซื้อตั๋วเข้าชมแล้ว เราจะได้คูปอง หนึ่งพัน เยน ไว้ใช้ที่ร้านค้าต่างๆ ด้วยความที่ซูชิย่อยแล้ว เราต้องไปเติมกันหน่อย ร้านที่นี่มีทงคัตสึหอยนางรมด้วยนะคะ ทอดกรอบๆหอยก็สด อร่อยใช้ได้เลย งานประดับไฟช่วงฤดูหนาว นาบานะโนะซาโตะ จัดขึ้นในสวนดอกไม้ที่นากาชิมะรีสอร์ท จังหวัด mie ไม่ไกลจาก nagoya มาเดินเล่นในช่วงตอนกลางวันก่อนก็ได้ และพอฟ้ามืดลง ทั้งสวนก็จะส่องแสงไปด้วยไฟนับล้านดวง บรรยากาศก็เย็นสบาย ถ้าชอบอิลลูมิเนชันเหมือนกัน ลองมาที่นี่ให้ได้นะคะ กลับมาแล้วฝ้ายก็ต่อรถไฟเข้าสนามบินเลย ขึ้นมิวสกายนะคะ เร็วสุดๆแล้ว ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้น หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียไว้ plan ที่เที่ยวในโอกาสหน้ากันนะคะ รอบนี้เราเดินทางด้วยรถบัสบ่อยที่สุดแล้วมั้ง แต่ก็สะดวกกว่าที่คิดมาก หวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวกันอีกเร็วๆนี้ เจอกันใหม่นะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ